มากันก็ นี่
นี่โอ้โห เสด็จก็ได้ โอ้ป่าปีกตัวนี้ใครเอาไปเลี้ยงเขานางงาม
เออปลาปีกดทำอ่ะ มันหลอดยาก
ปจิป่าปีกดป่าซ้อยกดซ้ำ ใส่ตู้นี่ยางงามเลยนะนี่
มันหลอดยากคุณใช่
ถ้าเขาใส่กระชังน่ะมันรอดนะ
ไปถึงบ้าน วันนี้สักครั้ง
อยู่หน้ารถลุ้นกันครับ
นั่นฟุ้งละฟุ้งละหันละ
หันละกะ ตากำปกกำปกนะครับเนาะ งามขนาดป่าวันนี้ นี่กา แต่ว่าจน ใจอ่อนหมดปะบ่หูไปตั้งจำตั้งใด เป็นอีตึงวันเต้เนาะครับเนาะ
เจ้า
เขาจะได้ม่วนๆกันนะครับ จุบ จุบ มีก็เนาะครับนี่เนาะ
โอ้ยโอ้โอ้
โอ้ โห ฮือ
โอ้
บอกแล้วน้ำตื้นน้ำตื้นมีป่าใหญ่อีกอะเออ ป่าท่อ
พ่อกำโป้เลยดู
นางงาม โอ้โห งูใส่ไป
ไหนล่ะ
สองตัวกันนั่น ปัดท่า คือ
คือ
ใหญ่มากๆครับคุณผู้ชมตัวนี้ปลาปีกนะครับ
ลงคลองไป
ในที่สุดวันนี้เราก็ได้กินลาบแล้ว ปลาลิ้นปลาลิ้น
ไหนโอ้บาวิดเลือดใช่
ดุง
โอ้เลยแหละ ปลาลินทำเรื่อง ปลาลินนะ
งามก็
ปลาลินก็ปลาสลัก
ตัวที่สองแล้วครับ
สเด็จเห็นกะเข้าใจ
ปลาลาก
สลักสองตัว
เออ
โอ้ก็
เอ
โอ้ก็หลายตลอดนั่นแหละ
้ย ให้หลายตลอดเลย ชิบ หม้อเนาะห้องไหนี่เนาะ มีสักอีสักสามสี่หมายเด้อ ตอนนั้นมีโคขอถมนี่อ่ะ
โอ้วิทย์ละ
โห
โอ้โหปลาลิมปลาลิมโอ้ยเกือบวิดเกือบวิด
โห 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 โห
โอ้ปุ่ง
มันวิดแล้ว
ขึ้นบนบนหน่อยเกี้ย เกิดนี่มา
คุ้มอยู่นะครับที่มาเพียวโคละตั้งนะครับ
ตัดเอาไปเห็นน้อยหนึ่ง
ตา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 
ผมดีเนาะ โอ้
โอ้
อุ้ยอุ้ยเกือบออกนะ
โห มาแล้วครับ
ปลาลิม
สั้นนี่ ปลาหลิมสั้น
ตัวแม่
แต่จอมโดดนะครับ ไปแข่งโอลิมปิกนี่ถึงว่าเหรียญทองนะครับ